กลยุทธ์ที่10ซ่อนดาบในรอยยิ้ม
กลยุทธ์ที่ 10 ซ่อนดาบในรอยยิ้ม เซี่ยวลี่แคงดาว ความหมาย กลยุทธ์ที่ 10 ซ่อนดาบในรอยยิ้ม หรือเสี่ยวหลี่ฉางดาว อังกฤษ Hide a Knife Behind a Smile จีนตัวย่อ เซี่ยวลี่แคงดาว จีนตัวเต็ม เซี่ยวลี่แคงดาว พินอิน เซี่ยวลี่แคงดาว เป็นหนึ่งใน 36 กลยุทธ์ในตำราพิชัยสงคราม ซาน SHIUG ของจีนโบราณหมายถึง การแสดงท่าทีเป็นมิตร และใจดี แต่แอบซ่อนความคิดร้ายไว้เบื้องหลัง เปรียบเสมือนการยิ้มแย้มแจ่มใส แต่แอบซ่อนดาบไว้ข้างหลัง กลยุทธ์นี้มักใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการหลอกล่อศัตรูให้ไว้ใจ ต้องการวางแผนร้ายโดยไม่ให้ศัตรูรู้ตัว หลักการ แสดงท่าทีเป็นมิตร Be friendly and polite to your enemy สร้างความไว้วางใจ Gain your enemy trust วางแผนร้าย Develop a plan to attack your enemy โจมตีอย่างฉับพลัน Attack your enemy when they are least expecting it ตัวอย่างการใช้กลยุทธ์ อ้วนเสี้ยนแสดงท่าทีเป็นมิตรกับโจโฉ causing โจโฉไว้ใจ leading to โจโฉสามารถยึดเมืองจิงโจวได้ จูกัดเหลียงแสดงท่าทีเป็นมิตรกับสุมาอี้ causing สุมาอี้ไว้ใจ leading to จูกัดเหลียงสามารถเอาชนะสุมาอี้ได้ ข้อดี เพิ่มโอกาสในการเอาชนะศัตรู หลอกล่อศัตรูให้ไว้ใจ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูโดยไม่ต้องใช้กำลังมาก ข้อเสีย เสี่ยงต่อการถูกจับได้ ต้องการการวางแผนอย่างรอบคอบ อาจสูญเสียความน่าเชื่อถือ สรุป กลยุทธ์ซ่อนดาบในรอยยิ้ม is a powerful strategy that can be used to gain an advantage over your enemy. However, it's important to use it ethically and to be aware of the potential risk. It's also important to remember that honesty is always the best policy in the long run.
กลยุทธ์ที่10ซ่อนดาบในรอยยิ้ม